แพรวา แล้วก็อันนี้นะคะนีออนนะคะอุ้ยเป็นไงน่ากลัวไหม
เฮ้ย
แต่งเหมือนไหมพี่เคสแต่งเหมือนไหม
เสร็จแล้วจะมาแต่งกันต่อ
นี่ ดูนะคะ วันนี้พี่เคสเป็นช่างแต่งหน้าผี <laughs> อันนี้อะไรคะเนี่ย โครงกระดูกใช่ไหมคะ
ใช่
โครงกระดูกนะคะ โอ้โห คือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ นี่มีใครมาดูหรือยัง มีใครมาดูหรือยัง ดูซิสวัสดีค่ะ พี่เคส
สวัสดีทุกคนเลย
นี่ อันนี้คือเบื้องหลัง วันนี้เรากำลังถ่ายทำอะไรคะพี่เคส
ถ่ายบ้านผีสิงนะคะ
บ้านผีสิงนะคะ
เราจะได้เพราะว่าใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะคะ
ใช่
ก็คือพรุ่งนี้แล้ว
เราเพิ่งจะว่างตรงกันใช่ไหมลูก
ใช่
กว่าจะรับแสดงใช่ไหม มีใครคะอันนี้น้องแพรวาใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้แล้วหน้าผีไปแล้วนะคะนี่ ทุกคนเข้ามาดูพี่เคสอยู่โรงเรียนอะไรคะ ใครอยากรับชมนะคะ รอคลิปต่อไปคือวันฮาโลวีน อุ้ย พี่นีออนนะคะ พี่นีออนเป็นไง อุ้ย น่ากลัว <laughs> มีคนบอกว่าน่ากลัว นี่พี่เคสแต่งเองเลยนะ ถ้าแม่น้องแต่งน่ะแม่น้องแต่งให้ไม่ได้
เสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าแม่น้องอ่ะแต่งได้แต่แบบสวยงามใช่ไหมพี่เคส
ต้องมาแต่งตัวเอง
พี่เคสจะต้องแต่งตัวเองนะคะ แพรวาเข้ามาก่อน นี่ น่ากลัวมาก พี่เคสสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะคะ
167
พี่เคสบอกน้องๆ บอกเพื่อนๆสิลูกว่ารอติดตามชมคลิปอะไรลูก
รอชมคลิปบ้านผีสิงนะคะ
นี่นะคะ
โอ้ ทำไมทำแบบนี้
นี่พี่เคสแต่งเก่ง อันนี้บอกเลยพี่เคสแม่ยกให้พี่เคสเลย เพราะว่าแม่น้องอ่ะแต่งผีไม่เป็น
โอ้ ตรงนี้
นะคะ แต่งผีไม่เป็น แต่ว่าพี่เคสแต่งให้น้องแพรวาดูสิ เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัว ตอนนี้พี่เคสกำลังแต่งตัวเองอยู่นะคะ นี่พี่เคสอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เห็นไหมคะ วันนี้นะคะ แต่งหน้าเก่งมาก ใช่ แต่พี่เคสแต่งสวยเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs> สลับกับแม่น้องนะ นี่พี่เคสรักเบียร์หน้าไหมคะ
รักค่ะคิดถึง
คิดถึงนะคะ เดี๋ยวปีใหม่บีน่าก็กลับมาแล้วเนาะ นี่ รอนะคะ รอชมคลิปวันฮาโลวีน ตอนนี้แต่งตัวเองไปก่อน พี่เคสแต่งตัวเอง เพราะว่า
คุณหนู
แม่น้องก็ <laughs> แต่งให้ไม่ได้นะคะ แต่งผี คือแต่งผีจะแต่งได้แบบสวยๆ อุ้ย ใช้อะไรคะ
ใช้
พี่เคสใช้สีอะไรลง
สีดำกับสีแดง
นี่ใช้สีดำนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังแต่งตัว อุ้ย
ก็คือ
<laughs> แต่งตัวเองอยู่นะคะ ดู รอชมคลิปนะคะ จะเป็นละครสั้นนะคะ แต่ก็ สนุกสนุก หรืออาจจะน่ากลัว บางคนอาจจะบอกว่าน่ากลัว เพราะว่าทุกคนต้องแต่งผี อันนี้ผีอะไรคะเนี่ย แพรวาผีอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ โครงกระดูก
ผีโครงกระดูกนะคะ นี่ น่ากลัวมากเลย อุ้ย <laughs> เราเปลี่ยนจากสวยๆมาเป็นผีสิงกันบ้างนะคะ นี่ดูพี่นีออนซะก่อน นี่ พี่นีออนนี่พี่เคสแต่งให้เลยนะ ดูสิ นี่ พี่เคสอายุเท่าไหร่
อายุ2 ขวบ
ฮะ อายุ2ขวบปัญญา ไม่ใช่ <laughs> เริ่มยังพี่เคสเริ่มเป็นเขาลางผีหรือยังคะ ดูซิ ดูซิ หันมาให้น้องๆดู อุ้ย น่ากลัว มีเลือดไหม มีเลือดไหม
เราต้องรอ
มีไร้ดั้งด้วยค่ะ
ยัง
<laughs> ทำไมผีต้องหน้ามีดั้งด้วยคะ นี่ พี่เคสอยู่ม.อะไร ม.3 ใช่ไหมลูก
ใช่
ม.3 แล้วนะคะ ปีเรียนอีกแค่เทอมเดียวจบม.3 แบบออนไลน์นะคะ
ถูกต้อง
<laughs> แล้วทุกคนก็จะแบบว่าจบออนไลน์นะคะ ปีนี้ใช่ไหมคะ แพรวาล่ะ แพรวาเรียนออนไลน์ไหมลูก
เรียนค่ะ
พี่นีออนล่ะ
เรียนค่ะ
เรียนออนไลน์นะคะ นี่ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะ <laughs> พี่นีออนนะคะ พี่เคสน่ารักมากๆเลย
เนี่ย
อุ้ย ล้อเล่น เขาบอกเขาล้อเล่น <laughs> พี่เคสเป็นผีอะไร เป็นแม่มด
ต้องรอดูใน
เป็นแม่มดไหม ไม่รู้นะ แม่น้องก็เดาอยู่
ต้องรอดู
รอดูในคลิปต่อไปนะคะ เรากำลังจะอัดคลิป บ้านผีสิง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 ไง พี่เคสทำรอบเปิดตัวได้ไหม <laughs> ทำคลิปเปิดตัวไง โอเค เดี๋ยวแม่น้องจะทำนะคะ รอก่อนนะคะ เปิดตัวแบบว่าช่องไงลูก ของเรายังไม่มีไง <laughs> เอ๊ะ
คนเลิกลักเลย
ทำอะไรผิด <laughs> อันนี้แต่งแบบยังไงคะเนี่ย
ก็คือแต่งไปนะคะก็ผสมไปนะคะ
ผสมมั่วๆ แต่ก็สวยอะ คือแต่งออกมาเป็นผีได้อะ
จริง
พี่เคสอายุ15แล้วค่ะ จะ15เต็มเดือนธันวาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ จะเป็นจากเด็กหญิงเป็นอะไร
เป็นเด็กหญิงเด็กปัญญาอ่อน
<laughs> โอ้โห ดูสิ ดูสิ ทำไหมครับ คืออะไรคะ ทัน ทันค่ะ ทัน พี่เคสแต่งสวยมาก พี่เคสแต่งให้ทั้งแพรวา อันนี้ อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว พี่นีออนด้วย แต่งให้แม่ด้วยนะ
ได้
อุ้ย <laughs> พี่เคสเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่15ค่ะ
เดือนอะไรคะ อุ้ยไรด่างใหญ่เลย <laughs>
มันเลอะ
เดี๋ยวพอเราโตเราก็ค่อยไปเสริมนะลูกนะ <laughs> เสริมได้นะคะ แต่ต้องให้อายุเท่าไหร่
17
บ้า <chuckles> 20ก่อนนะคะ นี่ ไม่อ่านของหนูแล้วโอ้แม่น้องดูไม่เห็นนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เออ อุ้ย พี่เคน่ากลัวไม่ต้องทาปากหรอกแม่ว่า โอไหม
ไม่หนูกำลังดูว่าแบบไหนดี
เออ มีเลือด มีเลือด ขอเลือดหน่อย เลือดไหลจมูก ไหลปาก ไหล <chuckles> ไหลตา
อ๋อไอ้ดูก่อน
ไหลตา เออ ไหลตาดีกว่า
เลือดปลอมมีไหมอะ
เลือดปลอมไม่มีหรอกใช้
อ๋อดูแล้ว
ลิปสติก <chuckles> เฮ้ยแพรวาน่ากลัว แพรวาก็น่ากลัว พี่เคสมีแฟนยัง พี่เคสน่ากลัว พี่เคสเป็นสิวหรือยัง <chuckles> พี่ฝันวันนี้พี่ฝันไม่ได้มานะลูกนะ วันนี้พี่ฝันไม่ได้มา พี่เคสคิดถึงเบียน่าไหมอุ้ยพี่เคสน้ำตาไหลเป็นสายเลือดอุ้ย
หาได้
เฮ้ยเฮ้ยโอมะ
ได้ได้
ได้เลยได้เลย ลิปสติกแม่หมดพอดี <laughs> นี่นะคะ เรากำลังแต่งชุดแล้วก็กำลังจะถ่ายทำนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ได้คลิปเดียว
อย่า
นะคะ นี่ พี่น่ากลัวมาก <chuckles> พี่เคสแต่งเองเห็นไหม โอ้โห พี่เคสเกิดปีนักกษัตริย์อะไรอ่ะ ปีอะไร ปีหมูหรือปีหมาลูก
มีคน
<laughs> ปีหมา เอ้ย ปีหมู ปีหมูค่ะ ที่บ้าน อุ้ย คือ คุณร้องไห้เป็นสายเลือดเลยค่ะ <laughs> นี่
สวยสวย สวยสวย
วันฮาโลวีนนะคะ เป็นวันพรุ่งนี้เนาะ
30
30 หรือ 31
อยู่วันนี้หรือ
คือวันนี้ อุ้ย แต่เราเพิ่งถ่าย
ไม่เดี๋ยวต้องจำไม่ได้แล้ว ไม่
ทำไม่เป็นไร
ไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้
เราก็ยังดีที่เราทำนะคะ เพราะว่ากว่าจะนัดรวมตัวกันใช่ไหมลูก
ลืมแล้ว
กว่าจะนัดรวมตัวกันมันก็นาน
อาจจะแบบ ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยู
ด ย้อนหลังได้เนอะ คลิปฮาโลวีนดูได้ตลอด ยังเป็นเทศกาลอยู่นะคะ พี่เคสชอบสีอะไรคะ
ก็สีชมพูค่ะ
สีชมพูนะคะ พี่เคสพูดภาษาอีสานได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อุ้ยระวังเข้าตาลูกอุ้ย <laughs>
อุ้ยหัก แค่มันหักอ่ะ
ทำยังไงเนี่ย <chuckles> อุ้ยไม่ได้แล้วอะใช้อันใหม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จพอดี โอเค
แต่มันหัก
โอเคนะคะ รอติดตามชมนะพี่เคสเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เคสแต่งให้เสร็จก่อน <chuckles> นะคะ <chuckles> อันนี้ได้ครึ่งๆกลางๆ แต่ว่าแพรวากับพี่นีออนเสร็จแล้ว โอเค อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรคะ
จังหวะปทุม
ทุกคนฉีดวัคซีนหรือยัง
มันน่ากลัวเกินไปอะเราไม่ได้
เม้นมาบอกหน่อย เม้นมาบอกหน่อย แต่งให้แม่ด้วยนะคะ
ทำไม่ได้น่ากลัวเกิน
<chuckles> ทุกคนจะรักพี่เคสหรือ
ทำไม ใช่
จะไม่รักพี่เคสแค่นี้น่ากลัวมากเลยอ่ะเอ้ย
เอาเติมแดงอ่ะ เติมแดง
มันคือฮาโลวีนนะคะ
เติมแดง
มันคือฮาโลวีนนะคะ
คิดอยู่ว่าเราจะแดงหรือจะดำ
โอเค เดี๋ยวรอติดตามชมจะทาปากสีอะไรใช่ไหมคะ
ก็อ่อน อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้นะคะพี่ก็ต้องไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆกันแล้วนะคะ ก็คือเด็กๆหรือว่าน้องๆหรือว่าพี่ๆทุกคนนะคะเราติดตามว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่านี่คือหน้าของชมหน้าที่
เฮ้
อยู่
ย น่ากลัวเนาะน่ากลัวเนาะต้องเหลือแม่อีกคนหนึ่งนะลูกนะที่นี่ฝนตกไหมโอเค ยังไม่ตกนะคะแต่ใกล้แล้วโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย <chuckles>